กันเมื่อกี้ ก็รอเราก็แบบ กินอยากกินชาเขียว พี่ภูก็เอาให้ปั๊บก็ยืนรอพี่ภู หนูทำอะไรอ่ะหิวอยากกินไส้กรอกชีส ก็ยืนรอก็ไม่ได้สังเกตจนพี่ภูหันไปบอกว่าหนูหนู เวลาเวฟอ่ะมันไม่ต้องใส่ถุง คือเอาถุงอ่ะถุงพลาสติกอ่ะใส่ไปในเวฟด้วยอ่ะแล้วเวฟพร้อมไส้กรอกอ่ะ หลักการอะไรครับผม
ก็ผมไม่รู้ คุณไม่ทำให้อ่ะ
มาเนี่ยคำถามต่อไปค่ะ
ยังไม่จบค่ะอยากฟังอีก
พอแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอคะเป็นวีรกรรมอะไรคะ
วันนี้โดนตลอดเลยค่ะ จบแล้วค่ะเมื่อกี้จบแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
หรอ
ค่ะส่วนวีรกรรมของเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะ
อย่าพูดซ้ำเลยค่ะ
อ่ะค่ะเล่าค่ะ
คะไปเรียนค่ะตอนเช้าค่ะมีคนตื่นมาค่ะ แล้วนางก็เข้าทวิตเตอร์เป็นอย่างแรก แล้วเขาก็พูดว่าหนูซวยแล้วอ่ะ
โอ๊ย
พี่เผลอ
โอ๊ย นิสัยไม่ดี
ก็ได้ไม่เล่าก็ได้
พี่เล่าแล้วใช่ไหมเราสัญญากันแล้ว
ก็ได้
ตอนนี้ข้างหลังรู้เรื่องหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อยอ๋อ
เปล่าหนูไม่ได้คิดจะเล่าหนูแกล้งพี่เฉยๆ
ต่อค่ะ
เล่าอะไรดี
คำถามต่อไป หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะจบแล้วตรงนี้
อ๋อ
เข้าใจกันสองคนเข้าใจสองคน
อยากรู้ด้วย นะคะโอ้ยงงอ่ะและอาทีมน้องนัน